ที่วัดโพชัยได้
ปู่ศรีสัตตนาคราช
ครับผมงวดที่ผ่านมา
เออ
โอ้เพิ่นให้
ได้หลายบ่
ก็ได้อยู่ก็ได้หลายเติบอยู่
ที่ผ่านมาเพิ่นให้คัก
พุ่นละ
เอา
ได้หลายอยู่
เอา
พอได้ใส่นี่ล่ะปู่เพิ่นโปรดไปจังมาได้มาลำน้ำหมู่นี่ล่ะย้อนหมานย้อนเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
จังมาได้มาลำน้ำเพิ่นนี่ล่ะ ข้าสันโว้ยงวดหน้าสิเอาหลายกว่าเก่าเพราะว่าเพิ่นสิโปรดสิขายงวดหน้าสิหลายกว่าเก่าเพิ่นอยากสร้างน้ำหมู่นี่เพิ่นเฮ็ดน้ำหมู่นี่เพิ่นเลยสิ
เพิ่นจะเฮ็ดปูเพิ่นจะเฮ็ดหยังก็แม่จะเทพื้น
อันนี้สิเทพื้นจ้า
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
จ้าเพิ่นสิเทพื้นเพิ่นเลยสิปล่อยอีก
เพิ่นสิปล่อยอีก
จ้าเพิ่นสิเทพื้น
เนาะให้ได้โชคได้ชัยเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้า
นี่ครับชาวบ้านก็ออกมากันเมิดบ้านพี่น้อง
จ้าออกมาหลาย
จ้า
คักว่าจ้า
มาขอพรขอโชคขอโลกขอลาภ
แม่นเพราะว่า
โทรศัพท์ถ่ายเอา
เพราะว่าจังได๋เพิ่นก็สิต้อง
โทรศัพท์ถ่ายเอา
มักแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
เพิ่นก็ต้องให้ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ต่อซ้ำพี่ล่ะจ้าซ้ำพี่ล่ะ
เพิ่นจะให้ต่อซ้ำนี่
แม่น
นี่เป็นงวดที่เท่าใดแม่
อันงวดที่สองจ้านี่
งวดที่สอง
แม่นแม่นงวดที่สองจ้า
ครับ
จ้าเหลืออยู่ซ้ำพี่ล่ะ
ยืนยันจากแม่ยืนยันจากชาวบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะงวดที่ผ่านมาก็เห็นคัก
จ้า
ผมก็เดินทางมาเองพี่น้องเห็นคักปูให้คักนะครับเนาะ
จ้า
ผู้บางคนเห็นเลข2เป็นเลข5 302ผู้บางคนเพิ่นเห็นเป็น
305
305
ตามโตสามโตตรงๆจ้า503กับแม่เนอะ
สามตัว
โตด้วยจ้า
ครับ
เออ
ครับผม
จ้ากันเพราะว่าเพิ่นสิให้งวดนี้เพิ่นก็สิให้แล้ว
อืม
เพิ่นก็นี่ล่ะเพิ่นสิให้
ครับ
เพิ่นสิให้ความเจริญอยู่วัดนี่ล่ะ
เอานะครับท่านผู้ชมเอา
จ้า
ครับถือไว้นะครับถือไว้นะครับผม
ยกไว้ยกไว้
นี่ครับ
อันนี้ผู้เพิ่นส่ง
นี่ครับ
อันนี้ร่างทรงเด้อจ้าร่างทรงเพิ่นเด้อ
นี่ท่านผู้ชม
บ่ได้บอก
เบิ่งดีๆเบิ่งดี
ถามเนี่ยมักตัวไหนนี่งวดนี่เพิ่นเห็น
ๆเพิ่นวางใดล่ะ
เพิ่นมาเว้า
เบา
เออ
นี่ผู้เพิ่นส่งพี่น้องนี่ผู้เพิ่นลงงวดที่แล้วท่านผู้ชม
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้บริวารบ่เปล่า
ครับ
เออจ้าจ้าจ้า
จังว่า FC ถามหลายคือบ่ถามเพิ่นแนวสั่น
ก็บ่บอกเพิ่นว่าอันบ้านนั่นบ้านนี่ตำบลนั่นตำบลนี่มีคนเขามาถาม
ถามเพิ่นอยู่ อ๋อเอาพี่น้อง ที่วัดโพชัยเด้อพี่น้องเด้อองค์ปู่หยังก็องค์ปู่
ศรีสัตนค
องค์ปู่ศรีสัต
ตะนาคราช
นะครับ
จ้า
เดินทางมากราบไหว้ขอพรได้พี่น้องอำเภอทุ่งฝนเนาะ
แม่จะบ้านท่าสวง
บ้านทาสวงพี่น้องเดินทางกันมา
ฝนอำเภอทุ่งฝน
แต่ว่าโตมักคนส่งนี่มักตัวใดค่ะแม่นี่มักตัวใด
มีตัวมักก็บ่เคยให้
บ่ส่วนตัวไหมค่ะส่วนตัวชอบตัวไหนค่ะ
บ่ถือเพิ่น
บอกมาถือโอ้บ่ให้เว้า
คือบ่เคยบอก
เพิ่นบ่
มีแต่ผู้อื่น
นี่ล่ะ
เพิ่นว่าบ่ให้เว้า เออ
เพิ่นสิ
ให้เมืองเอา
เบิ่งเอา
ให้เบิ่งเอา
ค่ะ
ให้
งวดก่อนน่ะมันก็ออกเลขอยู่เงินที่เพิ่นถวาย
ครับ
โอ้ค่ะ
เอาท่านผู้ชมมาถือผมจะฆ่านะ
เลข
เอา
62
ย้ำเด้อพี่น้องเด้อครับ องค์ปู่ศรีสัต
สัตตะ
ตะนาคราชพี่น้องเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภได้ที่บ้านท่าช่วง วัดโพชัยเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางมาได้พี่น้อง ขอโชค
เลาะห้วย เลาะห้วยติดห้วย
ขอลาภนี่ล่ะ ริมแม่น้ำ
น้ำสงคราม
สงครามเด้อพี่น้องนี่ครับผม เพื่อจะได้โชคไงนำองค์ปู่เพิ่นเนาะ เดินทางกันมาหลายๆ พี่น้อง มาทำบุญนำปู่นำพี่น้อง มาเฮ็ดมาสร้างนำปู่
วัดเฮากับวัดน้อยๆ เฮาก็เริ่มเฮ็ด
เป็นวัดน้อยๆ เป็นวัดน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เออ ผู้ใด วัดน้อยๆ
สายบุญอยากเดินทางมา
เออ เดินทางมา อยากมาเห็น
ขอโชคขอลาภนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นกำลังพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นจะให้ตลอด
ตั้งไว้หั่นเลยล่ะ ตั้งไว้ทั้งเทิง
เนาะ ท่านผู้ชม แม่นเอฟซีก็ถามอยู่ บ่าวเฒ่าก็มีแต่ทาย
คือแบบบ่ได้บอกสถานที่เนาะ
อันนี้ไปค่ะ
ครับ
ผู้นี้ก็มาถาม เออ วัดนี้อยู่ไส ปู่อยู่ไส อยากไปกราบ อยากไปไหว้ คือบ่ได้รับสถานที่ก็เลย
บ่าวเฒ่า
คนบ่ค่อยรู้จัก
ทาย
จ้า
ก็เลยบ่ได้บอก
บ่ได้
ที่ตั้งให้พี่น้อง
บ่ได้บอก
ที่ตั้งเพิ่น
ให้เพิ่นได้มาเดินทางมาพี่น้องครับ เป็นวัดเล็กๆ นะครับเนาะ เป็นวัดกำลังพัฒนาเด้อพี่น้อง
หากะสร้าง หากะตั้ง
หากะสร้าง หากะตั้งนะครับเนาะ กับทายจาก
เลขธูปพากันไปทาย
เว้าพื้นเป็นวัด เป็นวัดแต่พ่อแต่แม่แต่โบราณพุ้นล่ะ แต่ว่าหากะมาเฮ็ดใหม่ เริ่มจากสังขารใหม่ เออ สังขรณ์ใหม่
ครับ เดินทางกันมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
นี่ล่ะสายบุญเพิ่นมักวัดที่แบบว่า
เออ
กำลัง
กำลังพัฒนา
กำลังพัฒนา
จ้า
ครับ เป็นวัดเล็กๆ เด้อพี่น้องเด้อ ศาลาปู่
กำลังสร้าง กำลังแปลง
กำลัง
บ่คันมีหยัง
ไปหาตุ้มหูเล่า
เออ
ไปหาซอยเพิ่นแหน่
ตุ้มหูเสีย
บ่ได้ยินว่าตุ้มหูอยู่นั่นคือว่า
เห็นแล้วบ่ตุ้มหูไอ้เล็ก
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่นำ
เออ
องครักษ์
โอ้ย องครักษ์ก็บ่บอกเนาะ
เออ บอกแล้วนี่
บอกแล้ว
จ้า สวัสดีเด้อพี่น้อง